ในช่วงนี้นะครับเราจะมาฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ของแขกรับเชิญ ซึ่งมีอาการที่เรียกว่าบ้านหมุน หรือบางคนอาจจะเรียกว่าโรคความดัน แรงดันในหูไม่เท่ากัน หรือจะอะไรก็ตาม แต่ทั้งหมดนั้นนะครับมีสาเหตุมาจากต้นตอเดียวกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราไปฟังความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยาจากท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา และท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองกันครับ
กระเพาะรุนแรง
ใช่ค่ะ
แล้วก็บ้านหมุนเนี่ยคือแก้ไม่หายละ
ใช่ค่ะ
หาหมอ
กระเพาะนี่ยังไม่ค่อยรุนแรงนะคะอย่างที่บอกพอเคลือบกระเพาะมันก็ลดลงแต่ไม่บ้านหมุนเนี่ยค่ะ
อ่า
มันก็ทรง
ได้ไปหาไหม
บ้านหมุนนี่ไม่ได้ไปหาแต่ตอนเป็นกระเพาะเนี่ยเคยเป็นกระเพาะขั้นที่แบบว่า อ้วกอยู่3-4 ชั่วโมงช่วงนั้นแบบเปิดร้านกระเป๋าอะค่ะแล้วก็ขายกระเป๋าแล้วมันเครียดตอนจะปิดร้านนะคะ
อืม
อ้วก
ทำไมมันขายดีจนเครียดหรือว่า
ไม่เศรษฐกิจแบบสภาพเศรษฐกิจ4-5 ปีนี้ก็พอจะทราบตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะเราแก่แล้วหรือเปล่าใกล้เลข4เลยเป็นบ้านหมุน
เออ เอาว่าเข้าวัดแล้วดีกว่า
<laughs> แต่มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเราไม่ถ่ายด้วยมั้งคะเป็นคนที่ไม่ถ่ายถ่ายยากที่บอกใช่
ระบบขับถ่ายไม่ดี
ค่ะนะคะแล้วก็คือ
เออแสดงว่าระบบการบริโภคก็ไม่ดีด้วย
ใช่แล้วก็คือเป็น
ระบบขับถ่ายก็เลยแย่
ค่ะแล้วคือระยะหลังใช้สมุนไพรมันดีขึ้นใช้สมาธิมันดีขึ้นแต่ว่าการดำเนินชีวิตมันเปลี่ยนไปไงคะมันจะต้องแบบปรับการกินหมดเลย
อืม
คือจะต้องมาแบบว่ากินอาหารที่มีกากใยเยอะกิน ลดอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์
อืม
ใช่ไหมคะแล้วกินของมันของทอดของหวานนี่ไม่ได้เลยกิน ของทอดปุ๊บสมมติกินเช้าเย็นปากเป็นแผลเลย
อืมอืม
ค่ะ กินของมันก็เป็นสิวนี่ยังเป็นนิดนึงแต่อันนี้เป็นเพราะกินเยอะนะคะ <laughs>
เออเออเออ
เพราะภาคนี้แบบว่าเริ่มกินได้ก็กินเยอะค่ะ
อ่ะงั้นเล่าประสบการณ์ให้เราฟังหน่อยว่า
ค่ะ
พอเริ่มมาจับผิดเริ่มอยากรู้แล้วว่าเอ้ยจริงหรือเปล่า
พี่บอกว่าเราเคยกินพวกชาดีท็อกถูกไหมคะอันนี้มันยิ่งกว่าชาดีท็อกแต่เราทึ่งเพราะว่าพวกชาดีท็อกมันกินเช้าถ่ายเย็นเราก็รู้ว่ามันอาจจะเหมือนยาถ่ายถูกไหมคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่อันนี้มันเหมือนกับเรารู้ว่าเอ้ยมันปรับสมดุลเราจริงๆนะ3 วันแล้วเราถึงระบบขับถ่ายเราถึงเริ่มทำงานไงคะแล้วช่วงนั้นมันถ่ายของเสียออกมาเยอะมากเลยเราก็โอ้ยดีใจนึกว่าได้ผลเสร็จปุ๊บเราก็ลองของอีกเราก็มีความว่าเอ๊ะหรือมัน
อืม
เราก็ไปเริ่มกินของไก่ทอดจากเมื่อก่อนกินไข่ทอดชิ้นเดียวก็ไม่ได้ไงที่บอกนะคะแล้วก็มากิน
อ่า
ของหวานพวกเป็นคนที่ชอบกินเบเกอรี่กินของหวานแบบแต่ปกติคือนั้น
อ่ะอยากลองดูละอ่ะ
ใช่นานๆกินทีหลังๆคือใช่แล้วก็กินแบบขนมปังกับ
ว่าเจ๋งจริงไหม
จิ้มสังขยาครึ่งปอนด์เลยค่ะ พอวันที่3นะคะที่บอกว่าวันที่5ละ อันนี้3อาการนี้กลับมาเลย
อ๋อคือเป็นบ้านหมุนจน
ค่ะ ใช่มันก็เราก็เลยโอ๊ยมันเป็นไรเนี่ยใช่ไหมคะแต่ว่าคือเราเนี่ยเคยรักษาอาการคือเคยเป็นคนที่แบบ ชอบทดสอบไงคะเพราะคือเคยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไมเกรนขนาดที่ว่ากินยาแล้วมันก็ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มถูกไหมคะ
อืม
มันเหมือนกับไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเหมือนกันแล้วก็เวลาเรากินยาเวลาเราไม่สบายเป็นไข้เป็นคนที่เป็นไข้บ่อยกินเป็นเวลากินยาเป็นไข้เนี่ยมันก็จะตาบวมแล้วก็เลยรู้สึกว่ายาเนี่ยมันมีผลกระทบกับร่างกายเราไงคะเราเคยเลิกยาพาราโดยการที่ว่า มากินสมุนไพร มันก็จะเกิดอาการเหมือนกับว่า สร้างภูมิอะค่ะร่างกายมันจะแบบต่อต้านกับไข้สูงมากเราก็เลยเชื่อไงคะว่าอ่ะอันนี้มันก็คงจะเป็นการแบบ
เออ
ร่างกายเรากำลังสร้างภูมิ
ปรับสมดุลอยู่
ใช่เราก็กินต่อ
เอาละผมว่ามีจริงๆแล้วน่าจะมีหลายอย่างในตัวคุณเอ๋นะเนี่ย
แล้วก็คราวนี้ก็ใช่ ใช่ใช่เป็น
เออเป็นคนเป็นไข้ง่าย
หลายโรค <chuckles> ใช่คือแบบ
เป็นคนเหมือนร้อนในอีก
ใช่ค่ะก็คือ
แล้วก็ถ่ายยาก
ค่ะ
ระบบขับถ่ายไม่ดีอีก
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าอยากให้ดีอย่างนี้ต้องไปภาวนารู้สึก
<chuckles>
<laughs> อันนั้นภาวนาด้วยควบคู่ไปได้ฮะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> ก็จริงๆ
ทำไมมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบขับถ่ายเร็วขนาดนั้น
ผม
หรือไม่เร็วฮะ
เป็นอาการผิดปกติ มากกว่าคนอื่นอาจจะเซนซิทีฟมากเธอเซนซิทีฟทุกอย่างอย่างที่ว่า
อ๋อเออใช่ใช่
ค่ะใช่ๆเพราะเป็นภูมิแพ้เมื่อก่อนก็คือแพ้อะไรง่าย
ในร่างกายของคุณเอจริงๆแล้วผมว่ายังมีอีกหลายอาการนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่เราไม่ได้เล่ากันถูกไหม
ใช่ค่ะ
ปวดหัวด้วย
เดี๋ยวเผื่อมาภาคสอง
ภูมิแพ้ด้วยถูกไหมฮะเออเนี่ยทุกอย่างกลับเข้าที่หรือยัง
<chuckles> ค่ะ ดีหมด คือเมื่อก่อนจากที่เป็นคนที่ติดหวัดง่ายคือหลานเนี่ยเป็นหวัดเราติดหลานแต่หลานน่ะไม่ติดเรา คือเราเดินไปห้างอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีคนไอรดใส่เราอะเย็นนั้นเราก็จะ
อืม
รู้เลยติดเชื้อปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นะคะ
แน่นอน
ค่ะ
ไวไวไวอย่างเงี้ยเชื่อ
เออเซนซิทีฟมาก
3-4 เดือนมานี้ไม่เป็นหวัดเลยแล้วคืออาการที่รู้ว่าเกิด
ไมเกรนดีขึ้นไหม
ไมเกรนเนี่ยแทบจะไม่คือไม่เป็นเลยอะค่ะเพราะว่าที่บอกอะค่ะว่า มันจะเป็นก็ต่อเมื่อเวลาเราเครียดแต่แป๊บเดียวแต่มันไม่ได้เป็นอะค่ะ
แล้วบ้านหมุน
บ้านหมุนนี่ก็หายไปเลย
ไม่รู้ตัวเลย
ใช่ ไม่มีอาการเลยไม่เวียนหัวเมื่อก่อนจะเวียนหัวบ่อยมากแล้วก็ที่บอกค่ะเหมือนคล้ายๆน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยก็มันก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กอยู่ข้างหลังด้วยอะค่ะแล้วก็วีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนกับว่ามันจะวูบๆอะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะก่อนที่จะเป็นบ้านหมุนนะถ้าบ้านหมุนนี่คือหนักละ
อาจารย์อธิบายยังไง
ถ้า
ครับ
ดีฮะ
ก็ลด TNF ลง
อืม
TH2 ลงมาจบ
ครับก็เป็นหลักการเดียวกันแต่บังเอิญว่าอาการของคุณเอ๋ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยทั้งภูมิแพ้ด้วยทั้ง
อาการเดียวกัน เซนซิทีฟมาก ครับ
อะไรนะปวดหัว
กับ กระเพาะ
ไมเกรนกระเพาะบ้านหมุนด้วย
บ้านหมุน
ครับเกิดจากภูมิคุ้มกันไม่สมดุลเนื่องจากมี TH2 สูงเกินไปนะครับ
สูง อืม
ทั้งหมดเลยต้นเหตุเดียวกัน
ครับ พอปรับทุกอย่าง
เมื่อเราเพิ่ม ปรับเพิ่ม TH1 เพิ่ม T regulator มันก็กด TH2 ลงไป
ก็นั่งสมาธิได้นานขึ้นนะ
ครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับคุณเอกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ